เรื่องผีเอาไปซ่อนในสมัยก่อนหรือแม้แต่ในปัจจุบันเชื่อว่าคงมีหลายคนที่ถูกปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ห้ามไม่ให้เล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนเด็ดขาดเพราะไม่อย่างนั้นจะถูกผีเอาไปซ่อนซึ่งฟังดูก็ดูเหมือนจะเป็นอุบายใช้หลอกเด็กแค่นั้นแต่สำหรับเด็กบางคนก็ยังมีความเป็นเด็กและดื้อมากจนผู้ใหญ่เตือนแค่ไหนก็ไม่ฟังเช่นเดียวกับนกถึงแม้คนจะมองว่านกโตเป็นสาวแล้วแต่ในความจริงนกก็ยังเป็นเด็กอายุ12เท่านั้นเธอยังมีนิสัยเป็นเด็กอยู่ดื้อและลุยไม่ชอบให้ใครมาเตือนอยากทำอะไรก็ทำเพราะเธอคิดว่าเธอยังเป็นเด็กเธอยังอยากเล่นสนุกอยู่มีอยู่วันหนึ่งนกและเพื่อนๆก็ไปเล่นน้ำตกที่ท้ายหมู่บ้านซึ่งน้ำตกกับเด็กๆก็ถูกโฉลกกันมากเพราะยิ่งเล่นก็ยิ่งสนุกพ่อแม่มาตามให้ขึ้นกลับบ้านก็ไม่ค่อยอยากจะเลิกกันจนเวลาเกือบเย็นเด็กๆก็ไม่กลับบ้านกันสักทีแถมยังมีความคิดอีกว่าจะเล่นซ่อนแอบก่อนถึงแม้ว่าจะมีเพื่อนในกลุ่มที่ทักมาว่าพ่อแม่ไม่ให้เล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนแต่นกก็ไม่ได้สนใจอะไรแถมยังบอกว่าเล่นได้เพราะยังไม่ดึกใครกลัวก็ไม่ต้องเล่นจนทำให้ทุกคนจำใจต้องเล่นกับนกด้วยและในการเล่นครั้งนั้นทุกคนก็ตกลงกันแล้วว่าห้ามไปซ่อนไกลจนเกินไปเพราะมันจะหากันยากแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเล่นกันโดยตาแรกนกเป็นคนที่ต้องไปตามหาเพื่อนที่ซ่อนทั้งหมดซึ่งมีอยู่5คนพอนกนับ1ถึง30เธอก็เริ่มออกหาเพื่อนทันทีจนเธอหาเพื่อนครบ4คนและก็เหลือคนเดียวที่ยังหาไม่เจอนั่นก็คือแคทคนที่ทักเตือนว่าพ่อแม่ไม่ให้เล่นนั่นเองนกก็เดินหาแคทอยู่นานมากหายังไงก็หาไม่เจอจนเธอบอกว่ายอมแล้วแคทก็ยังไม่ออกมาอีกจึงทำให้เพื่อนทั้ง4คนต้องมาช่วยกันหาและหายังไงก็ยังหาไม่เจออีกจนฟ้าเริ่มมืดลงทุกคนจึงคิดว่าแคทน่าจะกลัวพ่อแม่ดุและหนีกลับบ้านไปแล้วทั้งหมดก็เริ่มกลัวพ่อแม่ตัวเองจะว่าแล้วเหมือนกันก็เลยชวนกันกลับบ้านจนกระทั่งช่วงดึกแม่ของแคทก็มาตามหาแคทที่บ้านของนกนกก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแคทอยู่ที่ไหนจนทำให้แม่ของแคทร้องไห้ออกมาเพราะเป็นห่วงลูกมากพอเห็นแบบนั้นยายของนกจึงมาคาดคั้นถามเอาความจริงนกจึงเล่าให้ยายฟังตามความเป็นจริงว่าไปเล่นซ่อนแอบกันที่น้ำตกแล้วทุกคนก็ช่วยกันหาแคทแล้วแล้วก็ไม่เจอก็เลยพากันกลับบ้านพอยายได้ฟังแบบนั้นยายก็ดุนกชุดใหญ่ก่อนที่ยายจะเดินไปหยิบธูปเทียนและไปเด็ดดอกไม้พร้อมทั้งบอกให้พ่อแม่ของแคทและพ่อแม่ของนกเตรียมไฟฉายและพาไปที่น้ำตกพอไปถึงยายก็จุดธูปและสวดมนต์ขอเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางให้หาแคทพบจากนั้นยายก็บอกให้ทุกคนที่มาด้วยช่วยกันออกตามหา ส่วนนกก็ตามที่บ้านมาด้วยเช่นกัน ในระหว่างที่ผู้ใหญ่เผลอนกก็เดินแยกตัวออกจากยาย แล้วเดินไปในทางที่ไม่เคยเดิน เพราะคิดว่าแคทน่าจะไปซ่อนตรงนั้น แต่พอส่องไฟเดินมาได้สักพัก ก็มีต้นไม้ใหญ่ และนกก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนแอบอยู่หลังต้นไม้ ด้วยความที่นกคิดว่านั่นน่าจะเป็นเพื่อนของตัวเอง นกจึงตะโกนว่าแคทออกมาได้แล้ว เธอจึงค่อยๆเดินไปที่ต้นไม้นั้น แต่พอมาถึง เธอก็ไม่เจออะไรเลย และในขณะที่ยืนอยู่นั้น ก็มีหยดน้ำหยดลงมาโดนหัวนก นกจึงส่องไฟฉายขึ้นมา เพื่อที่จะดูว่าน้ำหยดลงมาจากไหน และพอเธอเงยหน้าขึ้นมอง เธอก็ต้องร้องกรี๊ดดังมาก เพราะสิ่งที่นกเห็นก็คือ มีคนกำลังนั่งห้อยขาลงมาจากต้นไม้ แล้วก็แสยะยิ้มให้ และตอนที่มันยิ้มนั้น มันมีน้ำไหลออกมาจากปากด้วย พอผู้ใหญ่ได้ยินเสียงกรี๊ดทุกคนก็วิ่งมาตามเสียงของนก นกจึงเอาไฟฉายชี้ขึ้นไปข้างบนต้นไม้ พร้อมพูดว่ามีผีอยู่ข้างบน นกพูดไปด้วย แล้วก็หลับตาไปด้วย จนผู้ใหญ่ที่ตามมาส่องไฟฉายขึ้นไปข้างบน จึงเห็นว่าแคทนอนหลับอยู่บนกิ่งไม้กิ่งใหญ่นั้น พอเห็นแบบนั้น พ่อของแคทก็ให้เด็กหนุ่มที่มาด้วย ปีนขึ้นไปช่วยกันเอาแคทลงมา โดยสภาพแคทตอนนั้นก็คือ เธอหลับไม่มีสติเลย แถมเนื้อตัวมอมแมมไปหมด แม่ของแคทจึงรีบพาแคทกลับไปที่บ้าน ส่วนพ่อก็รีบไปที่วัด และนิมนต์พระมารดน้ำมนต์ให้ พอพระมารดน้ำมนต์ให้ไม่นาน แคทก็ตื่นขึ้นมาด้วยใบหน้าที่ตกใจ พอตั้งสติได้ เธอก็กอดแม่ทันที ยายของนกก็จึงตามมาพรมน้ำมนต์ให้แคทอีกที แล้วก็ลูบหัวแคทเพื่อให้เธอสงบสติอารมณ์ สักพักแคทก็เริ่มนิ่ง แล้วก็ขอกินน้ำ พอกินน้ำเสร็จ เธอก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เล่นซ่อนแอบกัน เธอก็ออกหาที่ซ่อน โดยเลือกซ่อนที่โขดหินใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลนก แต่ในขณะที่ซ่อน แคทก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมานั่งอยู่ข้างหลัง เธอจึงหันกลับไปดู ก็เห็นใครไม่รู้ เป็นผู้ชาย หน้าตาน่ากลัวมาก เขายิ้มให้ พร้อมบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาที่ซ่อน ยังไงเพื่อนก็หาไม่เจอแน่นอน แต่แคทก็ส่ายหน้า และบอกเขาว่าไม่ไป จึงทำให้เขาโกรธมาก จนตาเขาเริ่มแดง และเขาก็ลากแคทไปเลย ซึ่งในตอนนั้นแคทร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนดังมาก ทั้งๆที่เพื่อนก็อยู่ใกล้ แต่เหมือนไม่มีใครได้ยินเลย พอแคทเล่าจบ นกก็นั่งนิ่ง เหมือนสำนึกผิด ยายจึงหันไปดุซ้ำว่า ทีหลังผู้ใหญ่เตือนอะไรก็ให้ฟังบ้าง เพราะการเล่นซ่อนแอบในเวลากลางคืน มันเสี่ยงมากกับการที่จะโดนผีเอาไปซ่อน หรือโดนผีบังตาไม่ให้คนมาเห็น และถ้าแค่บังตาหรือซ่อนธรรมดาคงไม่เป็นไร แต่ถ้ามันหนักกว่านี้ และแคทเป็นอะไรไป ใครจะรับผิดชอบ ซึ่งพอยายพูดจบ นกก็ร้องไห้ออกมา แล้วเข้าไปไหว้ขอโทษยาย และพ่อกับแม่ของแคท และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา นกและเพื่อนๆ ก็ดูจะหลาบจำไปเลย พอพวกเธอโตขึ้น เธอก็ไม่ออกไปเล่นซ่อนแอบในเวลากลางคืน หรือออกไปเที่ยวไกลบ้านดึกๆดื่นๆอีกเลย